Highlight.
ผมจะเลือกอยู่2อย่างอ่ะไม่15หมุนคูณ1ก็สุ่มนี่แหละเอ้ย15หมุนมาคูณ10มาเพื่อน ขอ15คูณ10สวยๆโอ้ยเหี้ยคูณ1จะมาทำไมวะงูสลามงูสลามมาช่องแรกงูไม่มาขอเจช่อง2แทนได้เปล่างูไม่มาใครบอกว่างูไม่มางูมาอยู่ครับผมได้เอด้วยเจช่อง2ต่อ คอมโบดอกนี้รู้เรื่องครับรอบแรก 9,700 รอบ2เท่าไหร่วะ รอบแรก 9,700 รอบ2แล้วมีต่ำๆน่าจะ 6,000 นะฮะ นี่ก็วินไปแล้วครับผมก็มาดิครับ 16,000 ครับผม ไอ้เหี้ยโคตรสุด
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราอยู่กับช่อง ลุงม้านักปั่นกันอีกเช่นเคยนะเพื่อนมา ลุยเลยละกันนะเพื่อนทุนมาที่ 10K นะครับ ขอหนักๆเลยนะ ไป เปิดหัวไปที่เบ็ด40นะครับผม เดี๋ยวปั่นสักนิดสักหน่อยแล้วค่อยซื้อนะ วันนี้เราจัดเกมอียิปต์บุ๊คนะครับหรือว่า Egypt Book of Mastery นะอ่านว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เฮียอ่านไม่ออกไอ้สัตว์ ตั้งชื่อเกมมายากจังเลย ชื่อภาษาไทยก็หนังสือของอียิปต์บุ๊คอ่ะของค่ายพีจีอ่ะ เกมที่คุ้นเคยนะเพื่อน มาดูวันนี้ว่าพี่เสกวันนี้เราจะทำงานหรือเปล่า ดินข่าวว่าพี่เสกช่วงนี้เขาเสกโหดเหรอ ดินข่าวว่าช่วงนี้ทำกำไรเหรอขอลองหน่อยดิ ทำกำไรจริงมากวะของจริงหรือขี้โม้วะพี่เสกไหนลองดูดิ ขอคอมโบเน้นๆเลยนะเพื่อนเจมา สิมา ขอเสกสวยๆรอบเดียวพอเลยพอใจเลย เสกตอนเข้าฟรีอ่ะ ขอแค่นั้นพอไม่ต้องขออะไรเยอะแยะมากมาย ใครปะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงม้านะครับอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวลุงม้าไปอ่านทุกเมนต์แน่นอนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดให้เกมไหนแตกเกมไหนปังช่วงนี้เกมไหนกำลังแตกก็บอกกันด้วยนะทุกคนเมนต์คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ ผมว่าช่วงนี้เกม PG ที่แตกบ่อยน่าจะเป็นพวกเกมเก่าๆนะทุกคน เดี๋ยวผมเลยไปหาเกมเก่าๆมาเรียนพวกอียิปต์พวกแปะ พวกกิเลนอย่างเงี้ยเกมเก่าๆอ่ะแมวอย่างเงี้ย เกมเก่าๆอ่ะ ตลาดน้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆทำทุกวันนะทุกคนมา ซื้อเลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ ไม้แรกจัดไปก่อน 3,000 นะผม bet 40นะ scatter 4ตัวนะ เอาอะไรดี15หมุนคูณ1หรือสุ่มดีกว่านะผมว่าไป ผมจะเลือกอยู่2อย่างอ่ะไม่15หมุนคูณ1ก็สุ่มนี่แหละเอ้ย15หมุนมาคูณ10มาเพื่อน ขอ15คูณ10สวยๆโอ้ยเหี้ยคูณ1จะมาทำไมวะ โอ้โหขอคูณ10ได้คูณ1นะครับ กรวยจริงๆเลยเหี้ยหัวกรวยจริงๆเลยเคมาเพื่อนนั่นแหละ ไม่มี combo สวยไม่มี combo นะสวยเลย สวยงามหยดย้อยเฮียทำตัวเสงเข่งแล้วนะมึงนะเจมาต่อ ขอเน้นๆเดียววะ ขอแบบดอกเดียวส่างเมาเลยได้ป่าวะ ทีเดียวส่างเมาเลยได้ป่าวะเพื่อน อยากส่างเมาอ่ะ ช่วยผมด้วยพวกผมไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาหน่อยดิ คูณ6เข้าไปแล้วครับผมเลยอีก9หมุนนะโอ้โหเสียดายไม่มีเจช่อง2ลงมานะ ไอ้เหี้ยพี่เสกแม่งไม่ทำงานเลยมันไม่เสกเลยดูดิแม่งยืนอยู่เฉยๆสัตว์ยืนควยโดอยู่นั่นแหละ โอ้ หัวจะปวดเลย หาวไปทีนึงแล้วกัน ง่วงนอนก็หาวไปทีนึง4หมุนสุดท้ายครับผมซื้อไป 3,000 เพิ่งได้มา300เจริญเจริญนะเพื่อนเสกก็ไม่เสกนะ ทำตัวแบบนี้อีกแล้วนะเพื่อนคิงมาเจมา สวยเจช่องแรกได้ไหมขอร้องนะให้คอมโบต่อเนื่องหน่อยโอ้ หมุนสุดท้ายว่าไงคูณ8หมุนสุดท้ายขอเสกได้ไหมขอเสกสวยๆได้ไหมอนุบิดมาช่อง3ช่อง2ช่อง1ไม่มีอะไรมาแล้วก็ไม่เสกสักรอบ ไอสัตว์ซื้อไป 3,000 จ่ายมา600โคตรเค็มเลยครับผม แบบนี้มันต้องซ้ำนะผมว่านะเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกทีดีปะ เจ็บไม่จำมันต้องซ้ำอีกทีเคี่ยววัดไปเลยหมดตัวไปเลย รอบนี้ซื้อไปที่ bet เท่าไหร่วะ bet 80นะ 80หรือ90วะ bet 90ดิ ซื้อไว้ที่ 6,700 นะครับรอบนี้ผมเลือก15คูณ1แล้วกัน มาไม่ต้องเลือกสุ่มแม่งละ เอาจริงรอบเนี้ยเอาจริงรอบเนี้ย10มาช่องแรกต่อเพื่อน ไม้แรกเค็มไปแล้วนะครับไม้แรกเค็มแบบจะจัดเลยไม้ที่2ต้องแตกแล้วปะ ไม้ที่2ต้องแตกแล้วปะคอมโบไปเก็บตัวคูณไปเพื่อนเก็บตัวคูณไปคิวมาต่อช่องแรก A ช่อง2หล่นลงมา ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่หล่นสักตัว เจริญเจริญทั้งนั้น โอ้ยเฮียโอ้ยเอคิงคิงดอกนี้ รู้เรื่องนะผม1,400เองเหรอวะโอ้ลืมไปแม่งคูณหนึ่งลืมไปผมเรื่อง15คูณ1เจมาได้ไหมช่องสองสวยงามเมื่อโอ้โหไหลต่อวายไหลต่อแบบนี้อนุบิสช่องสามลงมาดิ อนุบิสช่องสามสวยๆโอ้โหได้เจต่ออยู่ไม่เป็นไร ไหลต่อได้ไหมไหลต่อได้หรือเปล่า มีต่อไหมเพื่อนเสกได้ไหมโอ้โหไม่เสกต่อวะ กำลังไหลเลยครับทุกคน กำลังไหลเลยไหมนี่มีโอกาสลุ้นอยู่นะมันคอมโบไหลอยู่นะคูณ9แล้วผมเหลืออีก11หมุนนะ ดูกันยาวๆนะครับผม เหมือนเดิมนะทุกคนนะคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะ น้องๆหนูอย่าทำตามบอกแค่นั้นแหละรอบนี้มันเสกให้อยู่เว้ย รอบนี้โอ้โหได้อนุบิสคอมโบเอาโบอนุบิสต่อรู้เรื่อง 9,700 ไอสัตว์มาดิไหลต่อไปงูมาช่องแรกงูสลามงูสลามมาช่องแรกงูไม่มาขอเจช่องสองแทนได้เปล่างูไม่มาใครบอกว่างูไม่มางูมาอยู่ครับผมได้เอด้วยเจช่องสองต่อ คอมโบดอกนี้รู้เรื่องครับรอบแรก 9,700 รอบสองเท่าไหร่วะ รอบแรก 9,700 รอบสองแล้วมีต่ำๆน่าจะ 6,000 นะ นี่ก็วินไปแล้วครับผมก็มาดิครับ 16,000 ครับผม ไอ้เหี้ยโคตรสุด โคตรสุดนะทุกคนนะอีบุ๊กวันนี้นะ ผมแนะนำเลยนะครับถ้าซื้อไม้แรกไปแล้วเกลืออย่าเพิ่งถอดใจนะ ทุกคนต้องซ้ำไม้สองนะครับไม้แรกอาจจะยังไม่จ่ายนะดวงบางคนนะครับหรือว่าถ้าใครแบบซื้อไม้แรกแล้วมันจ่ายเลยอย่างเงี้ยก็น่าจะเลิกเลยนะเพราะไม้ที่สองก็น่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ มีอยู่สองอย่างทุกคน เจ็บไม่จำก็ต้องซ้ำอีกทีกับ เจ็บแล้วจำแล้วก็เลิกแต่ผมมาเจ็บไม่จำเว้ย จบ free spin นี้ผมขอพอเลยแล้วกันนะเอากำไรแค่เท่าเดียวพอ ไม่อยากเอาเยอะ เดี๋ยวมันจะหมดนะครับ โอเคครับผมก็ จบกันไปนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ทุนมาก็ 10,000 กำไรมาก็ 9,000 เกือบหมื่นนะ พอเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ใช่ก็กดแชร์หน่อยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ bye bye ฝันดีราตรีสวัสดิ์